กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับสองเก็บเขาคำเขาใหญ่อีกเส้นเก่าเส้นเคยมื้อนี้ สิไปปิกนิกอยู่เมื่อหน้าเนาะพี่น้องเนาะไปแกงหน่อไม้กินพันข้าวปุ้นอยู่เมื่อหน้าพุ่นเลยเฮ็ดเที่ยงแล้วแล้วก็ไปสลมสลองเที่ยงใหม่คุณพี่ดาวก็สิกลับไทยมื้ออื่น ก็เลยจัดปาร์ตี้เล็กน้อย อยู่ไห้อยู่หน้าเย็นบรรยากาศเย็นๆไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะสิหาหน่อไม้แกง เตรียมอุปกรณ์มีถ้วยบวงเครื่องแกงหน่อไม้ เป็นธงเลย ไปไปไปตอนนี้สิเอาไปปิกนิกอยู่เมื่อหน้าเนาะพี่น้อง ถือกระสอบผาตั้งติบเขานำเต่า <laughs> หาออกไปเลยเมื่อหน้า บรรยากาศไปปิกนิกอยู่เมื่อหน้าพอได้ไหมได้ แบบมวนมวนๆ <laughs> ตอนนี้ก็มาหอดหน้าเลยพี่น้องเนาะเฮาก็สิกินข้าว
ปุ่นได้ชุบกินเลยบ่
ข้าวเพลนก่อน จากข้าวสอบเป็นข้าวเพลนแล้วก็สิไปหาหน่อไม้มาแกงเนาะพี่น้อง
แล้วแต่ เออแล้วแต่จะน้อง
ทีมงาน
เอ้ยว้ายมาเด้อมาเด้อ
กินเลยแล้วนะ
พันข้าวปุ้นนะ
อุปกรณ์มาปิกนิกอยู่เมื่อหน้าได้บ่นี่ แบบบรรยากาศ <laughs> บรรยากาศคักๆลมเย็น
เออนี่ใช้ซื้ออัน เอาไปใส่สปริงเอาไปไว้สลิป
ชมวิว ตอนนี้กำลังจะกินข้าวเที่ยง
กินข้าวเที่ยงอีกเลย
เกียมอาหาร
เอ้ย
กิน กำลังแต่งสิกิน จากข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง เดี๋ยวไปหาหน่อไม้มาแกงอีก เขาก็มาพอเลยเนาะพี่น้อง ว้า สองหยอดนี่เขาก็เมื่อแล้วมานเด้อนี่หน้าตา ขึ้นมาไปสิกับมานได้ หน้าตานี่ดียังบ่พอยัง <laughs> หน่อไม้เก่ง เด่นหน่อไม้ว้าผลคักอะไร มึงดูขาวๆพี่น้องเธอเสาะเธอเสาะสับเลยสับเลย
ชับเลยเนาะ อ่าอ่อนเลยดิ
บ้า สับพิสูจน์ในนาทีเสาะลึกๆอีก สำนี้แหละแกงอ่อนๆตัวนี้ก็ซองหยอดกับปลาเด็กวะ ป้ามันไอพี่น้องมานี่ซองหยอดเบาๆ ใส่ทุ่งย่างแห้งไง
ชับเลยเนาะ
สอดลงไปอีกสอดไปอีกแข็งมาเลย เออซับเลยสะ อืมอ่อนได้นี่ฮะ ทำไมเธอทำอย่างนี้ งัดทั้งงัดงัดทั้งงัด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  หน่อไม้ไผ่บานเนาะพี่น้องเนาะนี่ ม่านกุยหยอดบางไงว้าวสมสิกิน แป๊บเดียวฮะอ่อนๆได้แกงหน่อไม้ไผ่บานนี่อ่อนๆพี่น้อง <laughs> เขี่ยเข้าไปมันหก <laughs> มันจังเอายาก ใส่ถุงยางเขาบ่มีกระตาใส่ถุงยาง พี่น้องตอนนี้เขากำลังมาพอหน่อไม้ยอดใหญ่ๆนี่ได้สิซ้ำให้เบิ่งทำไมไปบ้าน จั่ว บาทเดียวเท่านั้น นี่ มันมันมือนี้ หากินแบบง่ายๆ หยอดใหญ่ๆเลย เอาอีกหยอดนี่ โอ้ กิ่งออกมาเลย หยอดที่สอง แจมแจม เอาอีกอีกหยอดนี่พ่อเอาหยอดนี่พ่อมาเบิ่งอีกมาเบิ่งอีก เห็นมันคนอยู่ด้วยนี่
เออ โอ้เสียมจิทาง
ยามหน้าหน่อไม้ก็สิได้ไปสิเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องอยากหาไกลหน่อไม้กำลังออกไปแบบฝนมันตกดีค่ะนะ สับเอาแบบง่ายๆบ่ง่ายไปได้เด้อนี่ หยอดนี่คือว่าพอเลย นี่ ขาวเหมือนกันนะเนี่ย อืม นี่เท่าใดพี่น้อง มานมานวันนี้หากินมานสามสี่หยอดแป๊บเดียว ไปแกงกันเลยพี่น้องมานี่ สามสี่หยอดเลย พอปะ พอเลยเนาะ มันสิพอกินบ่เลย
ตอนนี้ก็หาหน่อไม้มาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ไว้แกะ ป้าหยอดข้าวงามอสวะเลยสี่หยอด ห้าหยอดพูว้ามันนี้หากินมานอยู่ ฝนตกใหม่หน่อไม้มันก็สีออก อันนี้ก็คือไอ้ปานเป็นคนแกง
ตอนนี้กำลังจักหน่อไม้โอ้ยเขาลินอยู่ในดินทรายตี
ไปเบิ่ง
ไปเบิ่งดู เบิ่งได้อย่าไปลงน้องน้ำน้องในเลยเด้อ
นี่เขาเห็ดเต้า แบบอยู่ในอันนี้เลยน้ำกำลังเดือดย่างทาหน่อไม้จักหน่อไม้แล้วจะซื้อมาต้มนะพี่น้อง เห็ดเต้าแบบธรรมศาสตร์ อยู่ในดินเลย เห็ดเต้าในเงาม่วงซุ้มกับแบบนี้ สบายสบายแบบเท่ๆกินแบบกลางดินกินกลางทรายแบบ สไตล์บ้านนอกบ้านนอกกับแบบนี้หมอกำลังผด
นี่ แกงหน่อไม้โอ้
ขัดจังเลย
อืม นี่เต้า เห็นเห็นเอาเคียงมานี่ก็บ่เวิร์กซะแม่เนาะ
ตอนนี้เริ่มสิแกงหน่อไม้แล้วพี่น้อง
คือว่าเห็นผาคือนึง
ต้ม จืดแล้วแล้วก็เอาน้ำยะนางใส่ใส่ ยอบักอึใส่บักอึ
นี่นะผ่า
ปรุงเรียบร้อยเราก็สิไปข้าง
เห็นเห็นพี่อยู่พี่
นี่ก็คนนอนทากิน
เบิ่งว่ากูอยากรู้อื้อนะเฮ้ย
ขี้มิ้นเหมาะ
เกิดแนวมันเลย
แนวว่ายางอยู่จังสันเนาะ ทั้งตัวเองทั้ง
กำลังสิเริ่มแกง นี่ก็คือคนนอนทากิน
ใส่น้ำลายแล้วได้บ่แม่กูสิลอยน้ำได้ว่าอยู่ไกลน้ำหวยกันดิ
เอาเล็กน้อยก็สิบอกให้มันปลดเลยจักดีติ
ก็นอนทากินนี่
กำลังอัน แล้วก็สู้พุ่งมาแล้วก็ กำลังเห็นกำกายกำกายนะ
อันนี้ก็โซ่พุ่ง บรรยากาศตอนบ่ายโมง
ว่าผู้นี้ก็มาแต่ทีเล็กน้อยไล่งัวไปโคมมาสิ
<laughs> กำลังสิไปแกงตอนนี้ เซฟกระทะ
น้ำน้อยกูบอก
เห็นมาใหม่เป๊ะๆฮะ
เหล็ก จางมาโดยเฉพาะ
โอ้ยความไปผากเบืองนะที่กกในกกม่วงนะก็เห็นละใหม่เป๊ะ
บรรยากาศอยู่หน้าก็เด็กน้อยล่าก็สิอยากบุญบุญนิดหน่อยหนึ่ง
ดีบักเทศเมื่อเลยสบาย ไม่ใช่ที่อยู่กินขนมนี่
เด้พี่ยังย่างอยู่ขปุ่นใช่ปะ
ปืน
พันขปุ่น
อ้าว กูก็ยันว่ายังพาได้กินเพราะว่ากินบ่ขปุ่นเพราะว่า
จักน้อยอยากทากินอันนี้ตัวนี้กำลังปรุง
เขากินแล้วเหรอ เด้คือมากินแล้วแหละ
กินก็ยังย่างอยู่
เขากินหมดละ
เออกะ
เขากินเขากินแล้วแล้วได้เข้า
เออกับพูด
ปานเป็นนัวประเด็กก็ใส่เลย
เรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยแล้ว
ใส่จนว่าอัน
โอเค
จนถ่วงกว่าเห็นเค็มใช่เด้อ
ไปข้างแล้วบาทนี้ ตอนนี้กำลังค้างใส่เตา ฟืน เตาดินทราย แกงแบบธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ ลืมเทียถือเคียงมากะแบบว่าเอาเตาแบบขุดเตาไปธรรมศาสตร์นะพี่น้อง ตอนนี้กำลังข้างทาให้มันผดก่อน
บ่ได้กิน
ตอนนี้กินพันขปุ่น กินพันขปุ่นทาก่อนแกงหน่อไม้ก็ป้ายังแกงหมดแล้ว หมลาเห็ดเป็นการเลยเบาเท้าเล่า <laughs> แล้วขปุ่นใส่ตอนนี้
มันก็บ่แปะสิเป็นโตเฉพาะตัว
<laughs> มันจะคักเนาะ
ถ้าบ่มีกลางสติแปะอยู่ได้ ใส่ก็กินพวมเลยเนาะ
กะละค่ำได้ผู้
หมูเห็ดบ่ธรรมดาแนวแนวพักมักเล่น
หมูเห็ดมาธรรมดา ผักหมักมาแล้วหูเขาก็เอาเป็นโลเลย <laughs> อันนี้เอาหัวเดียวสิบสามพัน กินแสบเลยพี่น้อง
มันกินคือปัวไป
<laughs>
มันกินคือปัวไป
อ้าทู กินอันนี้ห้องทองก่อนก่อนสิกินแกงหน่อไม้ ทางนี้เอียง หัวขาสมผักเสียน
สุกน้ำมัน
ซุปหน่อไม้แจว
ผักสไลด์
ผักสไลด์เนี่ยเพิ่นหมักเธอถือใจ
นี่ก็ยกเขาเป็นถั่วอีก
<laughs>
หมดแล้ว
ป้าผมสไลด์ไล่ให้กินหมดแสบป้า ของหมักผักสไลด์เธอหมัก
อืมเมื่อแล้วเอาโหลด
ส่วนนี้หมักผักกาดขาวเอาขอเป็นกาด
เธอเธอเมื่อกรุงเทพเธอต้องเอาไหนมันเมื่อ
เฮ้ยเข้ามาแตะดิ
แสบขนาด เริ่มพดแล้วพี่น้องออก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 
อืม
ป้ากินคักอะไร มันจะแสบอยู่ดอกแนวนี้
อืม
ไอ้กินหอมหวนยามหน้าผักขะแยงใส่พริกรอใส่มะอึ เซฟ แสบแสบแสบหอมหอมแบบนี้แสบหรือว่าเจ๊ป้าน
อ้าวซิบซิ
อู้ซิมก่อนเบิ่งเบิ่ง ขักอะไรขักอะไรขึ้นเดี๋ยวนี้ หดดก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 พี่น้องเอ้ย เติมปิงนัว แล้วก็ เกลือเนาะเพราะว่ามันอยากจางเขาก็สิขลุ่นก่อน อือหือ น่ารับประทานมาก
ตะล่อมตะล่อม โหลดได้กูมา
เขาคือว่าผักขะแยงคือว่าเสบมีเหี้ยง ในใจ
เออ
ใส่ผักขะแยงใส่ผักขะแยง เอามาละเอิญผู้สาวจะมากินไหมมันอยู่ได้นาน
มันเห็ดเยอะ
ว่าโยเอามาละ
ว่าผู้เช่าจะอยู่ในนั้น
ซีมซีมมานี่ ไปได้ไหม แสบแสบ
พอน้องเนาะ
อืมพอพอ ปงบันนี้ไปเสิร์ฟ
เอาไปกินอยู่พูก็ได้ตังค์แล้วก็กินเหรอ
นี่ก็ตักใส่ถ้วยแล้วอือหือ
แกงทำไมบอกกินบ่
กินกับ หยอด
ฮะ
ดอกอินทีแสบๆพี่น้องมามามา
มันบ่เหียมันเหีย
อืมดอกอีที่หาที่
กินตอนนี้เลย
ไปใช้
สมสม
พี่ชมชมแสบปะ
อืมก็บ่ได้เป็นได้เลย
คือมันเป็นเดียวใด คือว่านายอยากเปลี่ยนสี
เพื่อนนายจะเป็นสีไว้
คือว่าเฮ็ดนาแย่ บ่แย่จะได้กูก็หอนอันนี้
ชูนางเลี้ยนแล้วนะชูเลี้ยนเลี้ยนแต่พุ่นมาพี่โลด
เออ มามาพี่น้อง
ใส่นี่ฮะ
เลี้ยนแต่พุ่นมาพี่เด้อ
คักอะไร
ตัวนี้ฮะ
บ่บัดเขาอยากเลยจังให้เขา
มากินพี่น้อง ตอนนี้กำลังแกงแล้ว
เออ บ่ได้อยากได้เด่น
กล่องกระตำ
อ่าๆป่งไป
เห็นแล้ว งอปลาสิกินแกงหน่อใหม่แบบนี้
หมอปลากระใส่ดอกอินทรีสีแดง
อ่อนรวยๆอยู่
ถ้าเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมเมฟกินแล้วมันจึงเห็นหนานี่
แม่แม่เขาเป็นดม อะไรเป็นดมลูกว่ะ
เอ
มานอนอยู่ลูก
อ
อยู่คืออัน
ผู้ชนะก็เปิด
มากินกินพี่น้องบัดนี้เอา
กินดูตัวจุ่มมันดิ
อืมแต่กูกินตัวจุ่มแล้ว
เอามาบวง เปียกนี่ไม่ใช่เลยเนี่ย
เอาสิกินแกงไม้กับเราอีกไปเมผู้หุ้ยมาสออยู่
จะได้ผัดต้นอันสวงคือประแดกมาว่า
บ้านเอาเอาอันนามาเซ็ตอันนี้เนี่ยมันเปียกนะ
มาสอเด้อ ปลา
เลยของนางเงาะปลาเนี่ย
กินดอกอีที่ก็นั่งงอปลา
เบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่แม่สิตั้งให้ลูก
กินแกงไหมพี่น้อง
เอาบวงมาให้เลยกว่า
ใช้เอิญเราได้ไหมใช้อายนะคือ
แบบนี้
มามามา
มาเด้อแกล้งทำไมเด้อทางนั้นเด้อ
อืม
ข้ากล่องมันหยากมันก็กินแบบนี้
ตั้งเล็กหน่อยใช้จานนะเด้
กินกับดอก
เออเออสิตั้งให้เขาเลย
อินที่ครั้งแรกจีกับดอกอินที่ครั้งแรกกำลังซื้อเคยบ่เคยกินจากเถือสิลองว่ามันรสชาติมันจะเป็นอะไรวะ
บ่เคยจะเกลือ
แปลกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตซีมลองมันก่อน
ออกสม
ออกสมบ่
อืม
พักนอกคันว่าเขาจะหันเด้อ
อ่ะไพ่สิเคยกูก็ไม่ได้เคยกูกินมา
เออแกไปพูด
ดอกบ้านๆ
ตามดอก
แกไปเลยแกไปเลย
พี่น้อง
ออกสมสม
มามากินตอนเที่ยงเที่ยง
อืมบริบริยังบริก้มบริยังหาออกสมสม
แล้วลูกเออไปทางกู มันจะเขาไม่มันผาด
บริพาด
อืม
ผาดร้อยเปอร์เซ็นต์
ฮะออกสมๆ
ว่าวออกสมสมก็ยังพาดของก้มเขาก็ไข่ได้อีกนี่ก็ได้พอ
เอานะ
ออกสมๆมันไม่ผ่านเนาะ
เออ
พอเผายำซื่อๆนี่
อืม
ที่เบี้ยวเอากับพัวมึงยังยำซื่อ
อืม
ก็ว่าเราว่าได้ห้อยำซื่อๆเขาบริกินกับ
แซ่บพี่น้อง
อันน่ะ
เราลองกินหยอดมือค่ะ
สู้กินให้มันมัดด้านนี่อาแกงทำไมเนี่ยเอา
แต่ว่าหยอดมันแสบไปแล้ว
อันนั่งนั่งอันเพชร
บ่ใบมันก็ขึ้นได้ลองเบิ่ง
แกงทำไมนะ
มันตกลงมา
จับกินแต่ตามัน
แซ่บๆพี่น้อง
ลองผู้เดียว
ยากบ่ลีแล้ว
อ๋อ
ไปลงยาขามบ่
กินแล้วก็
บัดเมาวันดอกที่แล้ว
อืม แซ่บไหม
จะไปลงยาข้าม
แห้งสิเมาแดดเด้
อืมแซ่บไหมพี่น้อง นี่กับดอกจูมนี่ทั้งแซ่บ ส
มาเอาแม่ตามสุดิ
้มๆ
เต้นนี่เมาก็เมาสองคนแดดเลย
นี่ลูกติ๊บเท้าเพชร
กินกับบ่ได้เมาจะบ่ได้กินกับเป็นเมา
เอา
เออนี่ได้ติดเผาเอาแม่นั่ง
สมนะพ่อเนาะ
อืมออกส้มๆ
สมมันกินแล้วแล้วก็แล้ว ก็บ่ได้ว่ารับหูรับตา
นี่
อืม
ส้มๆ
หมูแห่งจะอยากแสดงตัวนะ นางงอปลา ให้บ่ทันได้กินอย่าผ่าใต้เด้อแบบนี้บอกคนไหนเผา
ครับครับครับ
อ่ะลองมาดูลองมาดูอย่าไปเนี่ย
อืม
บอกคนแน่
เอาไว้เนาะ
ลองเบิ่งมันสิเป็นบ่ผาดบ่หรือว่านี่ล่ะ
เขาก็ไปบ้านนี้ละอีกเด้อ
หนูลงยาเอา
แซ่บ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 
เขาให้กินดอก
ดอกจู้มันก็แซ่บกันเนาะ
อืมเขาให้กินดอกกินโบราณหันเอาใบมันมาให้กูกินบาทนึง
อืม
บ่ลองเบิ่งเนาะ
มันต้องลอง
อืม
อย่างนั้นลานกับอันอาหารที่แจนได้เขาก็กระชะอยู่
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ฟังกินดอกบานมา
ดอกบ้านก็กินดอกจุ้มก็กิน
นี่ก็กินก็
เป็นได้หยอด กินแล้วนะบ้านๆฮะ
ใบฮะ
นี่
ผ่าน
บังเงาะปลาอินเงาะปลากินเจ้ามาเลย
มีรสชาติเลย
อยากออกอันนั้นนอน
พบกับเงาะป่ากินแกงไม้ กินแล้วมันเจ็บใส่หูเหมือนเดิม
บ่สม ใบของบ่สม ใบให้อยากออกอัน ที่คือปั้นเหวา
ไป
ใบมันฮะ หาขันดอกนี่บ่รู้บ่รู้
แบบ
บอกไอ้สม
ดอกนี้เขากินซื่อๆนี่มันอยาก
เนาะเท่า
นางน้ำมาพี่ลูก
ปลา
แซ่บ
อืมไม่ได้ชมมากินกับมันฮะ
อยากกินกับอันนั้นชมอืม
มันสมมันออกสม
กินน้ำแม่บ้า
ไอ้ว่ากูนั่นสิอิ่มดอกอินที่มื้อนี้
เออ
หนูทดลองครั้ง
มันลายดอก
เบิดลายดอกแล้วปะ
แรกกินครั้งแรก
อืม
แซ่บ
จนบอกให้ไปเอาก็แสดงว่ามักแน่
โอ้อ่าบ่แม่นอยากมาล้อมกูนี่กินบวงแสดงว่ากูกินนั่นหน่อไม้อันกินพันหน่อไม้ กินบวงหวาน
เอาใหม่นี่ดีวะ
ฉันนี่แหละแค่สู้ๆลูกกู
หวานก็ใส่น้ำตาลมันก็หวานก็หวาน
อืม
เออลูกกูบ่ได้กินมันก็นั่งก็เลยมัน
แกงหน่อไม้นี่ไร
นี่นก็เอามาอีลาค่ะ
เอ้า
ตัวแกงหน่อไม้นี่หวานตัวบ่
แบบไปพี่น้อง
บ่แม่นหน่อไม้หวานเนาะ ใส่น้ำตาลมันบ่ตัวบ่
เออ
อืม
แล้วก็ย่อยไล่ๆแล้วก็ให้กูนี่ล้าง
พอแล้ว
อืม บอกกันจะประกาศนี่เจ้าโลดนี่ ในภาคนี้เขาบ่เจ้าหูบ่มา เขามาพักคะ
เขาย่านนี่บ่อยากบันไดค่ะ
อืออือ
เขาบอกมาเขาเขาเลยบ่ซื้อเขาหมักผักขยงเขาซื้อผักขยงมา
คือยังเลื่อนเข้าไปตู้นี้
ก็ใส่ป้นกันก็ได้ฮะมั้ง
อืมเอา
เลื่อนเข้าไปตู้นี้ ค่ะ กลัวเสียมา
พักกันแย่งกันมันบ่ได้กิน เพราะว่าพักกันแย่งเขาขายมันเป็นพักกันแย่งปลอม
อ้าวมีของปลอมของแท้
แน่นอน
อืม
เอาอันนี้
เออ
เออกลัว
อืม
ของปลอมเออ
มันเป็นพักกันแย่งผูเห็นมันบ่ได้ห้ามจังนี่นี่
เขาบ่ได้เอา
มีแต่กินอันข้าวเบื่อซื่อ
เขาบ่ได้เอาตัวอันอุด
อืม
ๆเขาเลยบ่มัก
กินกับดอกจูมแซ่บขนาด
มันต้องให้คา
กินกับดอกอินทรีครั้งแรก
คากินข้าวเบื่อกับเบี้ยไปเป็นพักคะ
ข้างนอกเขาบ่ได้หยา
แล้วแอบสมสม
เอ้ยพักกันน้องกันแสบนะจ้า
แต่ว่าไป ไป ไปบอกบอกกูกินแต่เราอีที่ก็อีเผา น้าเผา
อืม
หยองหากไม่ได้เป็นนั่นได้สมชม
จะไปติ่ง จะติ่งไว้
อันนี้ยังเผือนแห้ง ที่ชวนบ่อนหรือว่าสื่อตลาด
ก็ไม่ใหญ่
ก็มันไงแล้วเขานี่คัดเอาไว้เอามากินกับแกงใหม่
อื ม แซ่บ
บ่ได้ลาย
ว่าอันเขาไปเก็บลูกบุกใช่ไหม
ผักบ่งกับปลากระไรหนึ่ง
เบิดมือ
อืมเขาวงลำเดียวได้นะ
อืมไม่ขยาย
ลำเดียวแล้วก็กูเด็ด แล้วก็แตกไป
ในในบ้านมันจะมีบ่ผักนอกบ้าน
เอามันเหลือผักนอกอีกแห่งฉัน
อืม
บ่
เออนอกอะนะฮะ
น้องบางยังไงฮะ
นอกยังไง
แล้วบอกบอกยังบ่มา
เพื่อนเอหลีคือวะ
เห็นยัง
มีลายเพื่อนเอหลีมีลาย
คือกันนี่ได้
อืม
เนาะกินก็กินอันเดียวกันฮะว่ะ
อืมไม่ไง
กูบ่มักเลย
เขากินบ่
กู
เขาปั่นนะ
จะขี้เลีย ว่ากูจะขี้เลียเพิ่นนะฮะ
ฮะเขาบอกกินอันนะฮะ
กูบ่มัก
บ่ได้มีคนกินเขากินก็กินดอกนี่ปั้น
เฮา
อ่า
กับปั้น
นี่กิน
อยู่บ้านบ่เฮาเขากิน
ตัวนี่
กินเขาก็ยังกินของเขาเอหลีค่ะ
อืม
อยู่ในกรุงเทพเขาขายแต่แบบนั้นแล้วยาวๆค่ะ
มันใหญ่
เออ
ไอ้แบบนี้ค่ะที่มีให้อยู่กรุงเทพ
ในบ้านบ่เฮาฮะกินแต่หมอหอมหงแกง
แม่
ทนายเลยสับปะกอแห่งพออยู่
กิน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  บันทายเอาดอก
มันกุยๆเลย
แสบๆมาลาสดสดสด
อุ้ยกูเจ็บท้องแล้วช่วยดอกอินทีเห็ดกู
<laughs> โอ้ยกินสามดอกนะมันสมซื้อบ่เจ็บดอกทองฮะ
ตามดอก
กินเข้าไปบ่พอค่ำ
ไม่สิได้รวดเร็วทันใจ
แสบกินอยู่ทงไห้ทงห้าหน้าบรรยากาศลมเย็นดี
แสบได้ตอนเมื่อกี้กูก็จะออกเลย
ต่อไปเลยเลย
บอกไม่ได้เลยเขาก็เขากล่องอุ
น้อย้กูสมดอกอินทีเนาะ
ย ลองครั้งแรกว่า
ลองครั้งแรกหยิบเตียบไปซื้อยามาแล้วเด้อ
โอริโอ
โกงแล้ว